ล้อเดียวที่เราพามาวันนี้ EP ห้า แล้วนะ จะมาเล่นกันที่ในมาเลเซีย ตอนนี้กิฟอยู่ที่กูนุงเจไรนะคะรัฐเคดาพวกนี้ก็คือผู้ที่จะนำทีมเราไปนะคะเป็นทีมมาเลเซียนะคะจะพาคณะล้อเดียวที่เราพามาวันนี้ แล้วเดี๋ยวเส้นทางจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามพวกเขาไปดูเลยว่าเส้นทางวันนี้จะโหดมันฮาแบบไหนนะคะ Thank you thank you วันนี้เขาจะลองพาเราไปเล่นก่อน ก็เป็นการสัมผัสกับเขาก่อนกระชับมิตรกันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้โหดแน่นอน คนนี้มาครั้งแรกด้วยนะเดี๋ยว รู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ตอนนี้ทั้งไทยและก็มาเลเซียอยู่ด้วยกันตรงนี้ แล้วก็เส้นทางนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย Go แก๊ปเล่นให้สนุกนะครับ พร้อมไหมวันนี้
พร้อมมากครับ
พร้อมมากนะ มาครั้งแรก เดี๋ยวฝากใครดูดี ใครจะต้องดูแลลาเต้ไหมหรือลาเต้จะต้องดูแลใครไหม ไม่ใช่นะ เป็นไงเฮียพร้อมยังวันนี้
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมลุยเต็มที่
พร้อมลุยเต็มที่ทางเมื่อวานเป็นไงคะเฮีย
ทางเมื่อวานค่อนข้างสวยบรรยากาศดีสุดๆเย็นครับ
อ่าบรรยากาศดีสุดวันนี้ไม่รู้อารมณ์จะเป็นยังไงฮะก็ฝากเฮียดูแลคณะทีมนี้ขึ้นไปด้วยเขาจะแบ่งเป็นเลเวลนะเฮียก็น่าจะอยู่ในเลเวลต้นๆเนาะ
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เฮียอุ้ยเล่นแล้วเขาจะประทับใจในเมืองอีโปหรือเปล่า
ลองดูครับ
โอเคแต่งตัวเลยเฮีย
ครับผม
แอบไปดูคนนี้คนนี้ชุดเต็มมาก หันมาหน่อยหันมาหน่อยโอ้โหนี่นี่เสื้อเขานี่ทุบนี่นี่นี่คือการแต่งตัวที่ถูกต้อง
แอบแอบ ใช่ ใช่ครับต้องพร้อมครับต้องพร้อม
แน่นปึก ต้องพร้อมนะเพราะว่า
วันนี้เจ็บขึ้นทางเทลครับพี่กิฟต์
อ่าเป็นเส้นทางเทรลแล้วก็เล่นครั้งแรกในต่างแดนด้วยอันนี้น้องเพิ่งมากับเราเป็นครั้งแรกวันนี้พี่มาส่งตรงนี้นะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวในอีโปเราก็ไปดูเส้นทางท่องเที่ยวแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะเล่นให้สนุกนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ได้ ได้ ได้ได้ครับผม ครับผมแล้วเจอกันครับ
เละเทะ
คุณอ้นคุณอย่าเข็นนี่ครับ
สนุกมาก
สภาพพื้นถนนก็เป็นเริ่มจากดินแข็งแล้วก็ค่อยเป็นทรายแล้วก็กลายเป็นดินเหนียวพอถึงดินเหนียวล้อก็เริ่มล็อกแล้ววิ่งผ่านไปไม่ได้ล้อติดแงกเลย
วิ่งไม่ได้เพราะว่าด้วยหนึ่งเวลาเราไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนแผนใหม่
แล้วพรุ่งนี้เล่นใหม่ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในปีนังนะก็จะพาทุกคนมากราบพระขอพรกับองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ถือว่าองค์ใหญ่ที่สุดนะที่อยู่นอกประเทศจีนอยู่ด้านหลังของกิฟเนี่ยเดี๋ยวกิฟพาไปดู หลักๆอ่ะอยากรู้ประวัติวัดเขาเต่าก่อนนะพี่
โอเค
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ที่จริงอ่ะโครงการที่แบบว่าจะริเริ่มสร้างวัดเขาเต่าเนี่ยหรือว่าวัดเก๊กลกซี่เนี่ย
ค่ะ
เริ่มต้นจากเจ้าอาวาสวัดเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ในเมืองก่อนตามหลักฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดตำแหน่งของวัดเขาเต่าหรือว่าวัดเก๊กลกซี่ณปัจจุบันนี้ตามหลักฮวงจุ้ยก็คือที่ดีที่สุดแล้ว ในเกาะปีนังเพราะว่าหันหน้าให้กับทะเลหันหลังให้กับภูเขา
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งฮวงจุ้ยที่ดีหน้าน้ำหลังเขา
อ่าตามหลักฮวงจุ้ย ดี ใช่หน้าน้ำหลังเขาแล้วก็ทีนี้ที่เรียกว่าวัดเขาเต่าเหตุผลก็เพราะว่า
อ่าฮะ ค่ะ เออทำไมถึงเรียกวัดเขาเต่าอะ
อ่ามันจะมีบ่อเต่าอยู่ประมาณช่วงกลางวัดจากฐานข้างล่าง
ค่ะ
ช่วงกลางแล้วก็ข้างบนคนจีนเขานิยมปล่อยเต่าเพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าได้ปล่อยเต่าแล้วอายุยืนยาว
อายุจะยืน
เส้นทางขึ้นวัดน่ะสมัยก่อนก็คือต้องเดินขึ้นไป
อืม
ณปัจจุบันนี้ก็คือสะดวกขึ้นเพราะเขามีเส้นทางรถรางมันจะมีสี่สถานีด้วยกันจากสถานีข้างล่างนั่นก็คือสถานีหนึ่งไปสถานีสองเราก็นั่งรถรางแล้วก็ทีนี้จากสถานีสองไปสถานีสามเราก็จะนั่งรถกอล์ฟได้บรรจุได้ประมาณสิบกว่าคนจากสถานีสามไปสถานีสี่นั่นก็คือที่จุดที่ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิม
อ่า
เราก็นั่งรถรางต่อไปค่าตั๋วขึ้นลงก็คือสิบหกริงกิตต่อคนอ่าร้อยกว่าบาทแล้วยี่สิบบาทโดยประมาณข้างบนจะมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมถือว่ารูปปั้นที่แบบว่า
สิบหกลิงอ่าฮะ ใหญ่มากนะคือมองจากไกลๆอ่ะมองจากไกลๆอ่ะรถวิ่งผ่านนี่คือเห็นองค์ท่านแล้วอ่ะ
ติดอันดับเลยแหละ ใช่ ใช่ ใช่รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนี้จะเป็นโลหะอันนี้จะเป็นรูปปั้นองค์ที่สองแล้วเพราะรูปปั้นองค์แรกอ่ะมันมีกรณีที่แบบว่าไฟไหม้ช่วงที่เราขึ้นไปข้างบนนั้นอ่ะเราก็จะได้สังเกตเห็นเศียรเจ้าแม่กวนอิมองค์แรกเก็บเฉพาะเศียรไว้ไว้บนหลังคาแต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือเราขึ้นมาเราได้ทำบุญไปด้วยเพราะว่าเขาจะมีตัวริบบิ้นหลากหลายสีอ่ะริบบิ้นนี้มันจะระบุหลายอย่างด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
แบบว่าเพื่อสุขภาพเพื่อการศึกษา ช่วงกลางอ่ะเราก็จะสังเกตเห็นเจดีย์มันเป็นเจดีย์สีขาวมียอดสีทองความสูงประมาณตึกเจ็ดชั้นเขาจะเรียกว่าเจดีย์หมื่นพระจากความสูงประมาณเจ็ดชั้นเนี่ยสถาปัตยกรรมสามชาติด้วยกันจีนไทยแล้วก็พม่า
อ่าพลาดไม่ได้ถ้าใครมาปีนังต้องขึ้นมาที่วัดเขาเต่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ล้อเดียวเนี่ยจะได้ขึ้นไปเล่นบนปีนังฮิล ตอนนี้เราอยู่กันที่ปีนังนะมาเลเซียเรากำลังจะปล่อยให้คณะไปเล่นล้อกันคุณทุกคนพร้อมไหมคะ อ่าพร้อมแล้วนะอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้ทุกคนไปเตรียมตัวกันเลยไป อ่ะ
ขอเฮียคนแรกดีกว่า
สนุกมากเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดนะครับ ทางสวยมากเลย ถึงจะแคบ แต่ก็สวยมาก
Today okay, the ride is okay. Yeah.
Very good.
ตอนนี้กิฟยืนอยู่ที่บนปีนังฮิลนะพากลุ่มล้อเดียวหลังจากเล่นกันมาอย่างสนุกสนานแล้วนะขึ้นมาชมจุดชมวิวที่ปีนังฮิลบนปีนังฮิลเนี่ยมันใหญ่มากนะแต่ละจุดที่จะขึ้นมาเนี่ยมีเส้นทางให้เดินเที่ยวกันอยู่หลายจุดอันนี้เรานั่งรถรางจากด้านล่างขึ้นมาเป็นรถรางที่ชันที่สุดของปีนังนั่งได้ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยคน และสะพานที่เราเห็นตรงนั้นเป็นสะพานที่ข้ามจากแผ่นดินมาเกาะปีนังเป็นสะพานที่ยาวที่สุดของปีนังเมื่อวานนี้เราก็ผ่านมาแล้วด้วยเนี่ยนู้น ใครจะมาในช่วงเวลาที่หลังพระอาทิตย์ตกอ่ะตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คถ้ามาเที่ยวปีนังแล้วก็ต้องขึ้นมาเที่ยวที่ปีนังฮิล
And, uh, I'm very impressed the way you all uh, organize. You have a safety car, you have all the drinks for the riders, you even have a cooling tower, and uh, the team spirit is, is very, we are looking very up to it, you know. So it's a good guideline for us in future if you want to do good rides like you all. Thank you for inviting.
คือ สาม วันเนี่ยเราไปเล่นล้อกันที่กูลุนบรรยากาศสวยมาก คือเล่นล้อกันขึ้นเขาหมอกเยอะมาก
เห็นพี่ๆเขามาขี่ที่ต่างประเทศก็อยากมาเขาบ้าง ทางสวยครับ ทางสนุกมาก
วันที่สองเนี่ยเราไปเล่นล้อกันที่อีโป วันนี้รู้สึกว่าทางติดขัดนิดนึง เนื่องจากคืนก่อนหน้าที่มีการเล่นล้อกันเนี่ยมีฝนตกขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ก็เห็นใจเขาอยู่เหมือนกันนะ ไปเจอฝนตกกลางคืนแล้วก็ล้อติดขี้โคลนกันเต็มเลย
ก็มีทางทีมงานจาก AutovisionMag แล้วก็ทีมงานล้อเดียวนันทบุรี แล้วก็ทีมงานในส่วนของมาเลเซีย มีการใจข้อมูลกันสื่อสารที่ตรงกันมากขึ้น
ความแตกต่างมันมีเยอะกับทริปที่ผ่านๆมาทริปนี้นี่ได้เจอปีนังฮิลเป็นทางที่มหัศจรรย์มากๆ
บอกไม่ถูกอะแต่ว่าคือไปหาที่ไหนในไทยไม่มีแน่
ภูมิประเทศไม่เหมือนบ้านเราเลยแม้แต่นิดเดียว
เสียวเวลามองลงมาข้างล่างอะนะ
ข้างทางก็จะเป็นแบบเป็นเหวดิ่งลงไปเลย
ห่วงเพื่อนๆหลายคนอยู่เหมือนกันแต่ก็ทุกคนฝีมือดีมากทุกคนผ่านไปได้สวย
แล้วอย่างหนึ่งก็สมาชิกเนี่ยก็เก่งๆทุกคนด้วยเรื่องอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ยที่เรากลัวจะมีไม่มีอะไรเลย
ทีมมาเลเซียน้องๆก็ดูแลกันแล้วก็มีความ friendly มาก
สังคมล้อเดียวเนี่ยเป็นสังคมที่ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดสนุกมากครับในการมาครั้งนี้
เล่นล้อเดียวที่ต่างประเทศครั้งแรกไม่คิดว่าเราจะแบบสามารถเอาล้อเดียวมาเล่นที่ต่างประเทศได้ด้วย
มันดูพิเศษกว่าที่อื่นครับ
คณะนี้เรามาคณะใหญ่พอสมควรความพร้อมอำนวยความสะดวกเนี่ยดีมากคือไม่ติดขัดเลยนะฮะ
ขอบคุณทาง Auto Vision แล้วก็ขอบคุณทางพี่แมวที่แบบเชิญชวนมานะครับการมาทริปของที่นี่เราก็เข้มงวดมาก
พยายามแบบใส่การ์ดให้ครบทุกชิ้นเผื่อเวลาล้มก็จะได้ป้องกันแล้วก็ใส่หมวกด้วยครับ
เขาห้ามเลยที่จะเอาล้อลงถนนลงไฮเวย์ครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีมมาเลเซียมากคอยนำทางคอยพาไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆนะครับไปเจอทางที่แบบว้าวมาก
ถือว่าผู้จัดนี่ได้สุดๆจริงๆครับสรรหาสถานที่ขณะนี้มาได้ครับ
จบทริปล้อเดียวเที่ยวต่างแดน EP ห้า กันไปแล้วนะคะสำหรับประเทศมาเลเซียนะและความสนุกสุดมันทุกรูปแบบที่เจอกันมาเสียงที่ทุกคนตอบรับกลับมาคือเขาสนุกมากเราก็ดีใจที่ได้ทำทริปนี้ได้จบอย่างสมบูรณ์แบบถือว่าเส้นทางนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ท้าทายแล้วสนุกสุดมันนะสำหรับทริปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะคะแล้วก็ฝากติดตาม autovisionmax ดอท คอม นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยตามช่องทางนี้เลยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะเขากำลังเก็บล้อกันอยู่จะกลับกรุงเทพแล้ว บ๊ายบาย